สวัสดีจ้า สบายดีจ้า เอฟ ซี ทั้งช่องค่ะมื้อนี้แม่เพ็ญกะมาทักทายสบายดีกับ เอฟ ซี ทั้งช่องอีกแล้วนะคะ พบเจอกันทุกมื้อทุกวันเนาะค่ะมื้อนี้ก็เป็นวันที่ สิบสอง ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด เนาะ ตรงกับวันเสาร์ค่ะมื้อนี้ กะแม่เพ็ญก็มีแนวทางนะคะ ฮานอยของเจ็ดสำนักเนาะที่จะมานำเสนอให้กับ เอฟ ซี ทั้งช่องนะคะ สุดใจพารวยกลับมาแล้วนะคะ เอฟ ซี เพิ่นว่าเพิ่นยังบ่ทันได้กลับมาแต่ว่า เพิ่นยังอยู่พุ่นแหละเนาะอยู่บ้านอ่า ย่าเพิ่นพุ่นล่ะเนาะเพิ่นไปเยี่ยมย่าเพิ่นพาลูกชายไปเยี่ยมย่าค่ะ เพิ่นก็เลยอ่าว่างๆเฮ็ดฮานอยส่งมาให้อยู่เนาะ มื้อนี้เพิ่นก็จัดส่งมาให้อยู่ แต่เช้าเลย ค่ะ แล้วก็จะมีของอาจารย์ต้อยร้อยเอ็ด อาจารย์ไสวพ่อเกรียงแม่ลิ้ว ตาปากน้ำโพเขาฝากมานะคะ ในคลิปนี้ผู้ใดมักผู้ใดชอบของอาจารย์ไหนสำนักใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แน่เนาะแล้วก็คอมเมนต์เขามาให้กำลังใจทุกสำนักด้วยนะคะ แม่เพ็ญก็บ่หวังหยังหลายจาก เอฟ ซี แล้วค่ะ ขอแค่เป็นกำลังใจให้แม่เพ็ญตลอดไปก็พอแล้วค่ะเนาะ อ่ะ ก็เมื่อวานนี้ ผลฮานอยวันที่สิบเอ็ดเนาะ ก็บนนอยพิเศษออกอยู่ที่หกแปดห้าล่างออกเก้าเก้านะคะ เอฟ ซี ส่วนฮานอยปกติ บนออกห้าสามหกล่างออกแปดสอง ส่วนฮานอย วี ไอ พี บนออกห้าเจ็ดศูนย์ล่างออกเจ็ดสามนะคะเมื่อวานนี้ค่ะ นี่ค่ะ มาเบิ่งผลงานของตาปากน้ำโพฮานอยแยกนะคะเมื่อวานนี้วิ่งลูดนอยพิเศษเจ็ดกับศูนย์บอมานะคะนอยปกติหนึ่งกับสี่ก็บอมาค่ะนอย วี ไอ พี เก้ากับสองก็บอมานะคะลุดทั้งสามฮานอยเลยเนาะ ส่วนฮานอยแยกของเขาฝากมานอยพิเศษสองกับสามก็บอมาเนาะสองสามไปลงนอยปกตินะคะ เอฟ ซี แล้วก็นอย V เอ่อนอยปกติให้ศูนย์กับหนึ่งบอมานะคะศูนย์ไปลงนอย วี ไอ พี ค่ะ แล้วก็ วี ไอ พี แปดกับเก้าขึ้นบนนอยพิเศษนะคะ เอฟ ซี บอเขาเนาะ แปดห้าเห็นบ่ไปขึ้นนอยพิเศษค่ะ <coughs> ส่วนของอาจารย์สวัยเนาะ นี่ค่ะ ให้มาสี่กับสาม สามมาอยู่เนาะแต่ว่าจับคู่ให้บอกเข้านะคะ เลขชอบส่วนตัว ชอบเก้ากับศูนย์ เก้าก็มาอยู่ศูนย์ก็มาอยู่เนาะ แต่ว่าจับคู่บอกเขานะคะ ส่วนของพ่อเกรียงให้วิ่งลูดเมื่อวานนี้เด่นทั้งสามตัวเลยทั้งห้าทั้งหกทั้งเจ็ด มาทั้งสามตัวเนาะห้ามาน้อยแรกหกมาน้อยที่สองเจ็ดมาน้อยที่สามนะคะ ก็เลยจับคู่ให้เข้าที่ชุดเน้นหกสามหรือว่าสามหกน้อยปกติและชุดรองเจ็ดสามตรงๆล่างของนอย วี ไอ พี นะคะของพ่อเกรียงก็แตกสองฮานอยนะคะ เอฟ ซี ส่วนแม่ลิ้วค่ะให้ห้ากับสี่เมื่อวานนี้สี่เออห้ามานะคะห้ามา แต่ว่าจับคู่ให้บ่เข้านะคะ เอฟ ซี จับคู่ชุดสองตัวบ่เข้าแต่ว่าแตกสามตัวโต๊ดนะคะของนอย วี ไอ พี เนาะเพิ่นให้มาเจ็ดห้าศูนย์เลขออกห้าเจ็ดศูนย์นะคะ เนาะแตกสามตัวโต๊ดเนาะ แม่เพ่นว่าน้ำ เอฟ ซี ว่าเอาไว้ตัวละบาทสองบาทก็ดีเด้เนาะเป็น โต๊ดเนาะค่ะ สามตัวโต๊ด เล่นไว้เพื่อเพื่อเนาะ บาทเข้ามากก็ได้อยู่เด้เนาะค่ะ เอฟ ซี นี่ค่ะของแม่ริวก็แตกอีกแล้วเนาะสามตัวค่ะวันนั้นแตกสามตัวตรงวันนี้แตกสามตัวโต๊ดนะคะ เบิ่งเอาพิจารณาเอาเอาไว้เล็กๆน้อยๆเพื่อกันเนาะค่ะ เอฟ ซี เพิ่นให้มาช่วงนี้เพิ่นว่า มี มีดีเนาะมันช่วงนี้แม่ของแม่ริ้ว อ่า เพิ่นว่าน่าจะเข้าบ่อยเนาะเพิ่นมาให้โชคแล้วเพิ่นว่าเนาะ เอฟ ซี ทั้งช่องก็พิจารณาเอาค่ะ หลังจากแม่ริ้วบ่เข้ามาโดนเนาะ มาช่วงนี้ก็เข้าบ่อยอีกแล้วก็ สามตัวก็แตกสองครั้งแล้วเนาะค่ะเฉพาะอาทิตย์นี้นะคะ เอฟ ซี ส่วนของตาปากน้ำโพ เมื่อวานนี้ให้เจ็ดกับศูนย์มาทั้งสองตัวนะคะศูนย์ก็มาเจ็ดก็มามาด้วยกันเลยเนาะแต่ว่าจับคู่เข้าแค่เจ็ดสามตรงๆล่างของนอย วี ไอ พี นั่นเอง อาจารย์ต้อยร้อยเอ็ดให้เจ็ดกับแปดวิ่งลูดก็มาทั้งสองตัว แต่ว่าจับคู่ชุดเน้น ชุยไปละอันละแต้มเนาะหกสี่เออสี่หกออกสามหก นะคะ เนี่ยแปดสี่ออกแปดห้านะคะ ส่วนเลขวินมาด้วยกันเนาะก็คือแปดห้านอยพิเศษแล้วก็ หกสามสามหกนอยปกติแล้วก็เจ็ดสามนอย วี ไอ พี เนาะเลขวินมาทั้งสามฮานอยเลยนะคะ อ่ะได้ผลงานเมื่อวานนี้แล้วมาเอาตัวเลขของวันที่ สิบสองกันต่อเลยค่ะ วันนี้เจ้าแรกก็คือของอาจารย์ต้อยร้อยเอ็ด วันนี้ให้วิ่งรูดที่สี่กับห้า จับคู่ที่สี่หนึ่ง สี่สอง ห้าหนึ่ง เออสี่หนึ่งหนึ่งสี่เนาะ สี่คู่กับให้พร้อมเนาะสี่หนึ่งหนึ่งสี่ สี่สองสองสี่ ห้าหนึ่งหนึ่งห้า แล้วก็หกหนึ่งหนึ่งหก ส่วนเลขวินเนาะ เอฟ ซี ทั้งช่องไปจับวินเอาเองเนาะสี่ห้าหกหนึ่งสองสามนะคะ อาจารย์ต้อยเพิ่นจะบ่จับคู่ให้หลายคู่เนาะ แต่ว่าให้เลขวินมา เอฟ ซี ทั้งช่องเอาไปวินเอาเนาะนี่ค่ะ เลขวินเพิ่นมาคู่มือนะคะ เมื่อวานนี้ก็มาทั้งสามฮานอยเลยเนาะ ส่วนวิ่งรูดก็มาทั้งสองตัวเนาะ วิ่งรูดมาทั้งสองตัวค่ะ ส่วนวันนี้ให้สี่กับห้าเนาะของอาจารย์ต้อยร้อยเอ็ด เมื่อวานนี้แม่เพ็ญอ่าบ่ได้ย้ำให้ เอฟ ซี ทั้งช่องว่าเคยย้ำให้ก็บ่ย้ำเนาะ แม่เพ็ญจะบ่ย้ำให้ให้ เอฟ ซี ทั้งช่องแคปหน้าจอเอาเนาะ ช่วงนี้แม่เพ็ญเว้าหลายบ่ได้ค่ะ มันยังบ่เข้าทีค่ะ เอฟ ซี แป๊บหนึ่ง <laughs> รอแป๊บหนึ่งค่ะ เดี๋ยวจะย้ำให้ เดี๋ยวสิว่าเว้าหลายอีกเนาะ ถ้าย้ำให้หลายเทื่อก็ได้ แคปหน้าจอได้หรือยังคะ มาต่อของสุดใจพารวย ให้มาแปดตัวเดียว จับคู่ที่แปดสอง แปดสาม แปดเก้า แล้วก็เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่นะคะ ของสุดใจพารวยค่ะ งวดวันที่สิบสองวันนี้นะคะ ให้วิ่งรูดแปดตัวเดียวเนาะ จับคู่ก็คือแปดสอง แปดสาม แปดเก้า เจ็ดสอง เจ็ดสาม แล้วก็เจ็ดสี่นะคะ เอฟ ซี แคปหน้าจอของอาจารย์ต้อยร้อยเอ็ด แล้วก็ของสุดใจพารวยวันนี้ค่ะแคปหน้าจอได้หรือยังเนาะไปต่อค่ะ ส่วนฮานอยแม่ริ้ววันนี้ให้วิ่งรูดสองกับสามนะคะอ๋อวิ่งรูดบนล่างสองกับสามชุดสามตัวค่ะ มีสี่คู่นะคะ วันนี้ก็คือสองเอ่อสามสองเจ็ดเนาะแล้วก็สามเก้าศูนย์หกเก้าสองเจ็ดเก้าสองนะคะ ชุดสามตัวค่ะ ชุดเน้นสองตัวสองเจ็ดเก้าศูนย์สองสามเก้าสองสามเจ็ดชุดรองศูนย์สามสองสี่และหกสามนั่นเองนะคะของแม่ริ้วค่ะ ส่วนเมื่อวานนี้ของแม่ริ้วจับคู่ชุดสองตัวให้บอเข่านะคะ แต่ว่าเข้าชุดสามตัวโต๊ดเนาะนอย วี ไอ พี ค่ะ เข้าหนึ่งนอยนะคะ วิ่งรูดก็มาค่ะ มาที่ห้านะคะ เอฟ ซี วันนี้ก็เบิ่งเอาเด้อเนาะ เบิ่งเอาตัวเลขค่ะ พิจารณาเอาเอาตัวละบาทสองบาทไว้ติดไว้ก็ดีนะคะ เอฟ ซี ชุดสามตัวนะคะ มาต่อที่ของพ่อเกลียง วันนี้พ่อให้วิ่งรูดหกกับเจ็ด จับคู่ชุดเน้นหกสี่ หกห้า หกหก เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก แล้วก็ชุดรองแปดสี่ แปดห้า แปดหกนะคะ ของพ่อเกลียงค่ะ วันนี้รวยกันต่อนะคะ พ่อเกลียงบอกว่าวันนี้รวยกันต่อค่ะ ส่วนเมื่อวานนี้วิ่งรูดมาทั้งสามตัวเลยเนาะ เพิ่นว่าเลขมันเด่นทั้งสามตัวก็เลยมาทั้งสามตัวเลยเนาะ ส่วนชุดจับคู่สองตัวเข้าสองฮานอยนะคะ ก็คือหกสามหรือว่าสามหกนอยปกตินะคะ และเจ็ดสามของนอย วี ไอ พี ค่ะ จับคู่เข้าสองฮานอยเนาะ ส่วนวันนี้วิ่งรูดหกกับเจ็ดเหมือนเดิม ชุดเน้นหกสี่ หกห้า หกหก เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก และชุดรองก็คือ อ่า แปดสี่ แปดห้า และแปดหกนะคะ เอฟ ซี อ่ะ แคปหน้าจอเอาของแม่ลิ้ว แล้วก็ของพ่อเกลียงวันนี้นะคะ แคปหน้าจอได้ยังคะ เอฟ ซี ได้แล้วจะพาไปต่อที่ของอาจารย์ไสว วันนี้ อาจารย์ไสวให้มาค่ะ วิ่งลูดบนล่างวันนี้เก้ากับหกนะคะ เก้ากับหก หกมาตรงกันอยู่จากสำนักแล้ว วันนี้ ก็เลยจับคู่ออกมาให้ได้สามเก้าสี่เก้า ห้าเก้าเนาะค่ะ เจ็ดเก้า แปดเก้า สามหก สี่หก ห้าหก เจ็ดหก แปดหก ชุดกันหกเก้า สองหก สองเก้า ส่วนตัวเลขที่เพิ่นมักส่วนตัวชอบส่วนตัว ก็คือสามสาม สองสอง หนึ่งหนึ่ง และหกหก ก็แสดงว่ามื้อนี้รูดเบิ้ลไปเลยค่ะ เอฟ ซี ค่ะเป็นแบบนี้เนาะ รูดเบิ้ลไปเลยทั้งสามฮานอยนะคะ เอฟ ซี ถ้าวันนี้มาเบิ้ลมาเพิ่นมักเนาะ บ่มาน้อยปกติก็ต้องมาน้อย วี ไอ พี บ่มาน้อย วี ไอ พี ก็ต้องมาน้อยพิเศษนะคะ เบิ้ลมื้อนี้ไม่เห็นว่านะ อ่ะ ได้แล้วเนาะ ส่วนเมื่อวานนี้ของอาจารย์ไสวหลุดนะคะ แต่ว่าเลขชอบส่วนตัวเพิ่นมักเก้ากับศูนย์ เก้ากับศูนย์ก็มานะคะ ส่วนเลขสูตรเข้าวิ่งรูดแค่สามตัวเดียวเนาะ โอ้ เข้าที่เจ็ดสามน้อย วี ไอ พี ค่ะ เอฟ ซี ไม่เพ่นมาบ่เข้าจังใด ขอโทษหลายๆ นี่ค่ะ เข้าที่เจ็ดสามน้อย วี ไอ พี นะคะ ของอาจารย์ไสวค่ะ ขอโทษค่ะบ่มีหกสามสามหกเนาะ มีแต่เจ็ดสามน้อย วี ไอ พี เท่านั้นนะคะนี่ค่ะ ก็เข้าอยู่หนึ่งน้อยเนาะ ส่วนวันนี้วิ่งรูดเก้ากับหกนะคะ เอฟ ซี เลขชอบส่วนตัวเป็นเบิ้ลนะคะ รูดเบิ้ลไปเลยเนาะผู้ใดมักเบิ้ลนะมื้อนี้ มาต่อที่ของตาปากน้ำโพฮานอยรวมวันนี้วิ่งรูดที่หนึ่งกับสี่จับคู่หนึ่งศูนย์หนึ่งสองหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าสี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่สี่แล้วก็สี่เจ็ดนะคะของตาปากน้ำโพค่ะ ส่วนเมื่อวานนี้วิ่งรูดตาเข้าทั้งสองตัวเนาะจับคู่เข้าที่เจ็ดสามตรงๆนอย วี ไอ พี ค่ะ ก็เข้าหนึ่งนอยเช่นกันนะคะอ่ะ เอฟ ซี ทั้งช่องแคปหน้าจอเอาของอาจารย์ไสวและฮานอยรวมตาปากน้ำโพวันนี้ ได้แล้วเนาะจะพาไปต่อ ได้ยังคะ เอฟ ซี ไปต่อฮานอยแยกกันเลย ส่วนฮานอยแยกวันนี้ตาให้เออของเขาฝากมาก่อนเนาะเขาฝากมาให้มาวันนี้นอยพิเศษรูดสี่กับห้าจับคู่ที่สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง ห้าศูนย์ ห้าหนึ่งชุดสามตัวบนสี่ห้าหนึ่งและห้าสี่ศูนย์ฮานอยปกติรูดหนึ่งกับสองจับคู่ที่หนึ่งสอง หนึ่งสาม สองสอง สองสามชุดสามตัวหนึ่งสองสามและสองหนึ่งสองส่วนฮานอย วี ไอ พี ให้หกกับเจ็ดจับคู่หกศูนย์ หกหนึ่ง เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่งชุดสามตัวบนหกเจ็ดหนึ่งและเจ็ดหกศูนย์นะคะ ส่วนของเมื่อวานนี้หลุดค่ะ หลุดทั้งตัววิ่งตัวรูดทั้งสามฮานอยเลยเนาะจับคู่ก็บอกเข้านะคะ มาเบิ่งของตาปากน้ำโพ วันนี้นอยพิเศษตาให้วิ่งรูดที่แปดกับหนึ่งจับคู่แปดเก้า แปดสอง หนึ่งเก้า หนึ่งสองชุดสามตัวบนแปดหนึ่งสองและหนึ่งแปดเก้าส่วนฮานอยปกติให้สี่กับเจ็ดจับคู่สี่สี่ สี่เจ็ด เจ็ดสี่ เจ็ดเจ็ดชุดสามตัวบนสี่เจ็ดเจ็ดและเจ็ดสี่สี่ ส่วนฮานอย วี ไอ พี ให้วิ่งรูดเจ็ดกับศูนย์ จับคู่เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สี่ และเจ็ดศูนย์สี่ แล้วก็ ศูนย์เจ็ดหนึ่งนะคะ เมื่อวานนี้ของตาก็หลุดเหมือนกันนะคะ หลุดทั้งสามฮานอยเช่นกันนะคะ วิ่งรูดก็หลุดจับคู่ก็หลุด ส่วนวันนี้ก็ได้แล้ว เอฟ ซี ทั้งช่องแคปหน้าจอเอาไปเป็นแนวทางกันนะคะ เบิ่งเอาพิจารณาเอาเนาะว่าจะลงทุนตัวใดคู่ใด ก็ขอให้ถูกให้ปังกันก็แล้วกันเด้อค่ะเนาะ วันนี้ขอให้แตกบนแตกล่างแตกสามฮานอยเหมือนเดิมค่ะ ขอให้แตกสามตัวตรงเด้อนะ อ่ะ แม่เพ่นกะ ได้ครบจบทั้งเจ็ดสำนักมาฝากแล้วยังเหลืออีกสี่เซียนนะคะ เดี๋ยวรอติดตามคลิปต่อไปนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ทุกๆคลิปด้วยค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ผู้ใดกดไลค์กดแชร์ขอให้ถูกหวยทั้งสามตัวตรงนะคะ สวัสดีค่ะ